สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พบกับนุก เอส ซี ดี ต่อนะครับ วันนี้ผมจะมาเรียนสาธิตวิธีเชื่อมต่อนี่ครับ จอเพดานนะครับผมตัวนี้นะครับกับเครื่องเสียงภายในรถยนต์ของรถ Hyundai STARIA นะครับ เบื้องต้นเลย กดเปิดครับ <laughs> อย่างแรกก็ต้องกดเปิดอยู่แล้วเนาะ <laughs> นะครับ เปิดจอขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นของแบรนด์ดีคานะครับผมนะครับ เป็น World Class Media เลยนะฮะตัวนี้ความใหญ่ของจอเนี่ยก็คือ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นท็อประบบ Touch Screen นะครับ และเป็นตัว Android เก้า นะครับ Android เวอร์ชันเก้า ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผม ความแรงก็จะลื่น เรียกว่าลื่นไหลเลยครับตัวนี้นะครับ โอเค พอเราเปิดจอขึ้นมาแล้วครับ เราจะเห็นหน้าเมนูแบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ Google Play YouTube นะครับ อ่า ภาษานะครับ วิดีโอนะครับ การจัดการไฟล์ต่างๆนะครับ ในกรณีที่เราเอาเอ่อ เอส ดี เอส ดี card มาเสียบนะครับ เพื่อเปิดดูไฟล์วิดีโอหรือไฟล์กล้องนะครับผม และ Input วิดีโอนะครับผม เป็นตัวรับสัญญาณภาพ เอ วี ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แสดงภาพจากมือถือยังได้ด้วยนะครับ และจะมีแอป คือจุดเด่นของมันเนี่ย เราสามารถที่จะโหลดแอปต่างๆได้นะครับ ขออภัยครับ มือสั่นนิดนึงนะฮะ ก็จะมีในเรื่องของ อืม โหลดโปรแกรมเพิ่มได้เลยนะครับ ในโปรแกรมในการเอ่อแพลตฟอร์มต่างๆที่เราใช้ดูหนังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ เอ่อ Netflix นะครับผม นะครับ YouTube Premiere นะครับ แล้วก็เอ่อพวกของ Disney Plus นะครับ อะไรพวกนี้ครับ เราสามารถที่จะโหลดขึ้นมาได้เลยนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เราเราติ้งต่างว่าเป็นแท็บเล็ตเลยแล้วกันนะฮะ เป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งนะครับ มียันเครื่องคิดเลขนะครับผมนะครับ การจัดการไฟล์ อ้อ เอ เอส Play นะครับผม แล้วก็สามารถเชื่อมต่อเข้าไปดูได้ได้เลยนะครับผม โอเค ต่อมาเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ที่เราจะจะเชื่อมต่อสัญญาณภาพสัญญาณเสียง สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไปในชุดจอตัวนี้นะครับ ที่เราแชร์ hotspot จากมือถือเราเข้าไป หรือว่าเรามีกล่อง Wi-Fi อยู่ในรถนะครับ เราก็สามารถที่จะแชร์สัญญาณเข้าไปนี้นะครับ เพื่อใช้งานได้เลยเนาะ โอเค เริ่มต้นนะครับ เราจะกลับมาที่หน้าแรกนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูกันไปอย่างช้าๆนะครับ โอเค โอเค เรากลับมาที่หน้าเมนูหลักแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปที่แอป หรือกดคำว่าตัวตั้งค่าเลยก็ได้นะครับผม นะครับ พอเรากดตั้งค่าปุ๊บก็จะขึ้นเมนูแบบนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยให้เราไปเปิดมือถือนะครับ ไปกดมือถือแชร์สัญญาณอินเทอร์เน็ต hotspot เนี่ยออกมาจากมือถือก่อนนะครับ พอเราเปิดแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าไปที่นี่ครับเครือข่ายและอินเทอร์เน็ต เราก็จะพบกับ เมนู Wi-Fi นะครับ โหมดใช้งานบนเครื่องบินนะครับ แล้วก็ Hotspot พกพา คือตัวนี้มัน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 รองรับตัว Hotspot ได้ไงที่ผมแจ้งไปนะครับ เราก็เข้าไปเลือกที่ Wi-Fi ที่เราจะต้องการที่จะค้นหาไปเลยนะครับ อย่างในกรณีตัวนี้ อ่า ทีมช่างเนี่ยเราได้ตั้งไว้แล้วเซตเป็น auto ไว้แล้วคือ SCD Auto Seat นะครับ ก็คือของร้านเรานะครับดูฮะ SCD Auto Seat นะครับ ห้าจี นะครับ เน็ตแรงมากที่นี่ฟรี Wi-Fi นะครับ คุณลูกค้าที่เข้ามาร้านเราก็มี Wi-Fi ฟรีมาได้เลยครับ น้ำเย็นๆให้ดื่มนะครับผมนะฮะโอเคเนี่ยฮะมันก็จะเริ่มทำการค้นหาสัญญาณต่างๆที่อยู่ใกล้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีพบของเอ่อของใครบ้างก็ไม่รู้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นฮุนไดของลูกค้าท่านหนึ่งที่จอดอยู่ด้านนอกที่เขามีติดกล่อง Wi-Fi เข้ามานะครับโอเค เมื่อเราเลือกเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการใส่รหัสอะไรต่างๆเนาะแต่ตัวนี้ผมใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเข้าเมนู เลือกอ้อกลับออกจากเมนูนี้ได้เลยนะครับ กดกลับไปหรือว่าเราจะกดปุ่มนี้เพื่อเข้าสู่เมนูหลักได้เลยนะครับผม โอเค ต่อมาเมื่อเราเชื่อมต่อแล้วจะมีภาพสัญลักษณ์ขึ้นอยู่ด้านขวาบนนะครับ ในตัวนี้ก็คือมีทั้งบลูทูธแล้วก็ตัว Wi-Fi ด้วย โอเค เราจะต้องเชื่อมต่อบลูทูธต่อนะครับผมสำหรับเพื่อให้สัญญาณเสียงเนี่ยมันออก จากตัวเนี้ยภาพเสียงเนี่ยไปออกในรถนะครับ เราก็จะ เข้าที่เมนูบลูทูธตรงนี้รอก่อน โอเค คือตอนแรกถ้ารถใหม่เนี่ยจะยังไม่ไม่มีคำว่า STARIA ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราไปทำตรงนี้ครับ อ่า เรากลับมาที่จอหน้านะครับผม นะครับ ที่จอหน้าคนขับเนี่ยเราก็ตรงเนี้ยผมแนะนำให้ทำก่อนที่จะขับรถนะครับ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะครับ ควรจะทำในขณะที่รถจอดอยู่นะครับ ไม่ควรทำขณะขับรถอยู่นะครับ และ เราก็จะเข้าไปที่เอ่อ มีจริงๆ media เนี่ยเราเข้าที่หลังนะ เราไปที่ไอตัว Setup ก่อน โอเค พอเราเข้ามาที่ Setup ของตัวรถแล้วเนี่ย เราก็จะเห็น นะครับเมนูต่างๆนะครับ เราเลือกที่เอ่อ device connection ครับ คือคือลูกเพื่อนๆจะสังเกตเห็น Wi-Fi อ่า Wi-Fi รถเดิมของมันตัวเนี้ยเครื่องเครื่องเสียงตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะ รับสัญญาณ Wi-Fi Hotspot จากรถได้อยู่แล้วนะครับ เพื่อเข้าดูแอปพลิเคชันต่างๆ ที่อยู่ในในจอหน้าของมันนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันต่อ อ่า เราเข้าไปเลยที่ device connection คือเบื้องต้นเนี่ย เราก็จะตามพื้นฐานเลยครับ เราเข้าไปที่เนี่ย Bluetooth connection อ่าฮะ เบื้องต้นเนี่ยมันจะไม่มีปกติรถเดิมๆมันจะไม่มีเอ่อพวกนี้นะครับ แต่นี่คือเป็นบลูทูธที่ที่เราตั้งไว้ อย่างเอ่อ เครื่องที่เราเคยเคยเคยติดต่อต่อบลูทูธไปมันก็จะจำไว้นะครับ ก็คือ หก ชื่อนะครับ สามารถ add new ได้อีกนะครับ อันเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยด้านล่างจะมี Car ที วี ที วี หนึ่ง และ ที วี สอง อ่าทำไมมันถึงมี สอง ตัวนี้ โอเค เพราะว่าทางร้าน เอส ซี ดี ของเราเนี่ย นอกจากจอเพดานแล้วเรายังมีจอติดหัวหมอนนะครับ ก็คืออารมณ์ประมาณจอหลังหมอนเหมือนบนเครื่องบินนะครับ นะฮะ เป็นเป็นจอหลังหมอนบนเครื่องบิน คือต้องบอกก่อนนะว่าไลฟ์ในแอปเนี้ย ผมจะไม่เห็นข้อความของเพื่อนๆที่ถามนะครับ ผมจะมองไม่เห็นข้อความของเพื่อนๆที่ถามนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยสงสัยตรงไหนหรือต้องการคำถามว่า เอ๊ะ ต่อยังไงอะไรยังไงเนี้ย เอ่อ สามารถพิมพ์มาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือข้อความส่วนตัวเข้ามา หรือว่าโทรเข้าไปถามที่เบอร์โทรของร้าน เอส ซี ดี Auto Seat หรือโทรหาผมได้นะครับผมนะครับ ตรงนี้เรายินดีให้คำแนะนำนะครับ การใช้งานต่างๆ โอเค เราเข้ามาต่อครับ เนี่ยนะฮะ ทีวีหลังหมอนเนี่ยมันจะมีก็คือหลังคนขับเนาะ ซ้ายขวาคือข้างคนขับกับฝั่งคนขับนะครับ ก็จะเป็นในทีวีหนึ่งกับทีวีสองที่เราตั้งไว้นะ ขออภัยครับมือไปโดนกล้องนะครับ แต่ตรงเนี้ยทางทีมทางทีมช่างผมก็จะตั้งจอเพดานไว้ว่า Car ที วี นะครับ เราก็กดเลือกเข้าไป หรือว่ากดคำว่าถ้าเป็นปกติยังไม่ตั้งเนี่ยจะ add new แต่คือลูกค้ารถทุกคันที่ของคุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาติดตั้งจอเพดานกับเราทางทีมช่างเราก็จะตั้งค่าไว้ให้แบบนี้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานอ่าโอเค เมื่อเราต่อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นนี่ครับรูปบลูทูธปั๊บเรากลับไป หรือเราจะกด media ก่อนก็ได้นะ เรากลับโอเค เรากด media ตรงนี้นะครับ ทีเดียวพอนะฮะ ก็จะขึ้นตรงนี้ว่านี่เล่นจาก Car ที วี โอเค not provide นี่คือมันยังยังเรายังไม่ได้เปิดคลิปอะไรดูนะครับ มาเรากลับมาต่อที่จอเพดาน เมื่อเราต่อบลูทูธเสร็จแล้วเนี่ย กดไปที่เมนูหลักเลยครับ อ่า แล้วก็ไปต่อที่แอปนะครับ เราก็เลือกเลยเนี่ย เราจะดู YouTube วันนี้ กดเข้าไปอ่ะละ มาแล้ว โอเค อยากดูอะไรอ่ะ เพลงอะไรดี เอ่อ ผม ผม ผมชอบเพลงนี้อ่ะ ผมขอเพลงนี้แล้วกันเนาะ โอเค จะเป็นของของ Logic นะครับ นี่ฮะ เสียงก็จะออก อ่า นี่มันเป็น เอ่อ audio อย่างเดียวนะ เดี๋ยวผมเอาแบบคลิปที่มันมีภาพด้วยนะครับ โอเค เนี่ยมันก็จะเหมือนแท็บเล็ตเลยเนาะ เนี่ยครับ ความชัดครับ Full เอช ดี ภาพชัดมาก ดูสิ โอเคครับ ส่วนการ control เสียงเนี่ยเราก็ นี่ครับ เรามา control กันตรงนี้ได้เลย วันนี้เดี๋ยวนุ๊ก เอส ซี ดี ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะมีอะไรดีๆเข้ามาแนะนำคุณลูกค้าเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปด้วยเพลงนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ